ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ เดี๋ยวผู้ชายจะสวยกว่า ทุกวันนี้แยกไม่ออกเลยจริงไหมว่าคนไหนผู้หญิงคนไหนผู้ชายจริงไหมคะ ต้องบอกเลยว่าสินค้ากลุ่มนี้ค่ะ ผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ คุณหมอค่ะท่านถนัดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านมีคลินิกนะคะ เสริมความงามชื่อว่าสกาวคลินิกนะคะ ถึง 8 สาขาด้วยกันสินค้าราคาหลักร้อยค่ะ แต่คุณภาพหลักพันค่ะ เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยทีเดียวนะคะ แพ็กเกจสวยๆแบบนี้เห็นอยู่บนห้างราคาเท่าไหร่คะทุกคนว่า หลักพันจริงไหมคะ แต่ของเราค่ะ แค่หลักร้อยเท่านั้นเอง แต่สินค้าของเรามีคุณภาพที่ดีมากๆเลย และตัวที่กลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดค่ะ ก็จะเป็นเซตนี้นะคะ Hemp Seed Oil นั่นเองนะคะ เซตนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากมีริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ในห้องนี้มีใครที่แบบไม่อยากแก่เหมือนกันบ้าง คำว่าแก่นะคะ พูดเบาๆก็เจ็บจริงไหมคะ วันนี้ค่ะ Success More ของเราช่วยได้นะคะ ทุกคนเนาะเขาบอกว่าทำบุญนะคะ สวยชาติหน้าค่ะ แต่ถ้าแต่งหน้ากับ Success More สวยชาตินี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ามี 3 ตัวด้วยกันนะคะ เซตนี้เนาะ ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ น้ำตบนะคะ น้ำตบของเรานะคะ จะเป็นเอเซนต์เนาะ ต้องบอกเลยว่าเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับใบหน้าของเราค่ะ แล้วก็จะเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มเนี่ยก็คือจะดูแลริ้วรอยเนาะ ที่มันเป็นริ้วรอยบนใบหน้าของเรานะคะ หรือว่าเวลาที่เรายิ้มเนี้ยค่ะ มันจะเป็นร่องลึกนะคะ ก็จะช่วยให้ริ้วรอยนั้นตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นครีมนะคะ ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเด็กนะคะ หน้าเด้งนะคะ หน้าฟูนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นบริเซียนะคะ สินค้าราคาหลักร้อยค่ะ แต่บวกโอกาสให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วย บางคนไม่กินอาหารเสริมจริงไหมคะ บางคนไม่แต่งหน้า มีไหมคะ มีไหมคะ ใครไม่แต่งหน้า ไม่มีเนาะ ปากไม่แดงไม่มีแดงเลยทีเดียวนะคะ ก็บางคนไม่กินอาหารเสริม บางคนไม่แต่งหน้า แต่ทุกวันนี้ค่ะ เราตื่นมาอาบน้ำไหมคะ มีใครไม่อาบน้ำมาบ้างสารภาพดีๆ ทุกคนอาบน้ำ ทุกคนแปรงฟันกันหมดจริงไหมคะ ของที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เจนคนหนึ่งค่ะ ตัดสินใจเข้ามาใน Success More เพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะ ของที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว ไม่ซื้อที่นี่ เราซื้อที่อื่นกันไหมคะ แต่เราซื้ออยู่ข้างนอกเราไม่ได้อะไรจริงไหม แต่เราซื้อที่นี่เราได้เงินคืนด้วยดีไหมคะ เนี่ยค่ะ สินค้ากลุ่มนี้มีหลากหลายรายการมากค่ะ ตัวที่กลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ เป็นฟิเต้ของเรานั่นเองนะคะ ยาสีฟันของเรานะคะ มีคุณ9ประโยชน์ในหลอดเดียวกันนะคะ ลดคราบหินปูนค่ะ ลดกลิ่นปากนะคะ อาการเหงือกบวมนะคะ ลดอาการเสียวฟันได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะคะ ผู้ใหญ่ใช้ได้ค่ะ ตอบโจทย์ในหลอดเดียวกัน ฟันแท้ค่ะ ฟันปลอม ฟันน้ำนมนะคะ ก็ยังใช้ได้ด้วยนะคะ แล้วว่าสูตรนี้นะคะ ก็ไม่แนะนำให้เด็กน้อยใช้นะคะ เพราะมันจะเผ็ดเนาะ ยาสีฟันของเราจะมีอยู่2สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกเนี่ยจะเป็นหลอดสีฟ้านะคะ ทุกคนเนาะ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่2นะคะ เด็กน้อยใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ตัวถัดไปค่ะ ก็จะเป็นเจลว่านนะคะ เอสเวล่าของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ทุกคน ทาผมนะคะ ชะลอผมหงอกก็ได้นะคะ ทาหน้าก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ ทาผิวก่อนออกแดดค่ะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกทาได้ ทาเล็บขบได้นะคะ แต่เรียงลำดับทาให้ดีๆนะคะ ทุกคนเนาะ อย่าทาแต่ ล่างขึ้นบนนะคะ ต้องทาจากบนลงล่างค่ะ เดี๋ยวจะหาว่า เอ๊ะ เจลว่านของเราเสียหรือเปล่านะคะ กลิ่นแปลกๆนั่นเองเนาะ สินค้ากลุ่มที่4ค่ะ ก็จะเป็น Niddy Home นะคะ สินค้ากลุ่มนี้ทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ค่ะ ก็จะมีน้ำยาซักผ้านะคะ ปรับผ้านุ่มค่ะ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานนั่นเองนะคะ ทุกคนใส่เสื้อผ้ามาแล้วเก็บใส่ตะกร้าแล้วมาใส่ใหม่อีกมีไหมคะ มีแต่วิทยากรคนเดียวนะที่ยกมือนะคะ ไม่มีใครที่แบบใส่เสื้อผ้ามาโยนทิ้ง หรือว่ากลับมาใส่ตัวเดิมซ้ำจริงไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ น้ำยาซักผ้าเราก็ใช้อยู่แล้วจริงไหมคะ แค่เราเปลี่ยนค่ะมาใช้ที่ Success More ค่ะ ดีกว่ายังไงนะคะ แตกต่างกันแบบไหน แตกต่างกันตรงที่ว่านะคะ เราใช้ที่นี่เราได้เงินคืน และที่สำคัญค่ะ น้ำยาซักผ้าของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าจะดีท็อกนะคะ ดีท็อกฝุ่นนะคะ ที่มันเกาะติดอยู่ในเสื้อผ้าของเรานั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเจมเป็นคนนึงค่ะ ไม่ได้ไปทำงานเนาะ ไม่ได้ไปทำงานประจำแล้วนะคะ ทำแต่ Success More วันวันหนึ่งไม่ได้ไปไหนมาแต่บริษัทแล้วก็กลับบ้านไป เวลาที่ไปซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ แช่ไว้ 5 นาที น้ำเนี่ยอย่างดำเลยค่ะ แปลกเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงดำทั้งๆที่เราก็คิดว่าเราไม่ได้สกปรกนะจริงไหม แต่น้ำยาซักผ้าของเราค่ะ มันจะดีท็อกค่ะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยสะอาดขึ้น และที่สำคัญค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะคะ ต่อให้เราซักผ้าตากผ้าไม่มีแดดค่ะ ต่อให้ฝนตกไม่เหม็นอับนะคะ ทุกคนกลิ่นเนี่ยหอมยาวนานนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานของเรานะคะ ซึ่งไม่ได้ล้างได้แค่จานอย่างเดียวค่ะ ล้างผักล้างผลไม้ได้ด้วยนะคะ ล้างปลาก็ได้นะคะ ล้าง ห้องน้ำก็ได้ ถูบ้านก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ ล้างขวดนมก็ได้ค่ะ ล้างได้ทุกอย่างเลย ที่สำคัญค่ะ ล้างดีไปกว่านั้นก็คือ ใครที่มีหนี้มีสินมา ล้างหนี้ล้างสินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ยังล้างรถป้ายขาวให้เป็นป้ายแดงก็ยังได้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมเดินเข้ามามีเบนซ์จอดอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ น่ะรุ่นพี่เขาล้างมาแล้ว ล้างจนได้เบนซ์น่ะ ล้างแล้วได้เบนซ์น่าล้างไหมคะ น่าล้างมากเลยนะคะ